สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดือนจะมาสอนการทำชาเขียวใสนะคะ ของที่ร้านนะ จะใช้เป็นกาต้มชาแบบนี้ค่ะ นี่ ใส่ <coughs> ใส่ใบชาเขียวนะคะ เป็นใบชาเขียวใสกับใบชาเขียวนม ที่ร้านเดือนจะใช้คนละตัวกันนะคะ ใบชาเขียวใสจะเป็นใบชาเขียวผสมของชาชาสดอัสสัมนะคะ ที่เป็นแบบ นะเออใบชาจะสีออกน้ำตาล ออกน้ำตาลถึงเหลืองนะคะนั้นนะคะ จะเป็นแบบใบชาที่ไม่ผสมสีค่ะ ใส่ลงไปในนี้นะคะ ประมาณ ประมาณสองช้อนโต๊ะ สาม ประมาณสามช้อนโต๊ะแล้วกันค่ะ สามช้อนโต๊ะแบบพูนๆนะคะ ใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ เห็นไหม ใน ที่กรองชาแบบนี้นะคะ ก็ใส่ใบชาลงไปในนี้นะคะ แล้วก็เราก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ น้ำร้อนก็เป็นน้ำร้อนแบบเดือดจัดๆนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ใบชาเขียวใสของที่ร้านนะคะ จะใช้ทำเมนูชาเขียวมะนาวค่ะ ชาเขียวเมลอนค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะเป็นชาใบเอ่อสีเขียวอ่อนๆค่ะ ไม่ได้เอาไปผสมนมนะคะ ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ชาเขียวใส ไว้ทำชาเขียวมะนาวนะคะ จะใช้วิธีการแช่ชาแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าอยากให้ชาเข้มข้นขึ้นนะคะ เราก็ทำ เบสชานี้นะคะ ไปใช้ เราก็นำเบสชานี้นะคะ ไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนก่อนใช้งานก็ได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ได้แล้วค่ะ ชาเขียวใสนะคะ เดี๋ยวจะเทสีของชาเขียวให้ดูนะคะว่า สีชาเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนที่ใช้นะคะ เดินก็จะใช้ที่กรองแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ สีก็จะเป็นแบบสีอ่อนๆแบบนี้ค่ะ มองเห็นสีไหม ตัวนี้จะไม่ได้เอาไปผสมนมนะคะ ใช้ทำเมนูชาเขียวน้ำส้มก็ได้ค่ะ ตัวนี้อร่อยนะคะ ชาเขียวแล้วก็ใส่น้ำส้ม ใส่มะนาว ใส่น้ำผึ้งเป็นชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวแบบนี้นะคะ หรือใส่ใส่ไซรัปอื่นๆนะคะ ไซรัปรสผลไม้ก็จะเป็นชาเขียวกลิ่นผลไม้ต่างๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ เติมน้ำใต้วาล์วก่อนนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็เปิดเตาไว้เลย บดเมล็ดกาแฟใส่ในนี้ค่ะ แทมก่อนหนึ่งรอบนะคะ ความละเอียดจะประมาณนี้ค่ะ เห็นหรือเปล่า โฟกัส นี่ โอเค ทีนี้เราก็แทมลงไปให้แน่นหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆพวกกากกาแฟ ให้เรียบร้อยค่ะ ใครจะชั่งเป็นน้ำหนักกรัมก็ได้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบห้ากรัมค่ะ แบบนี้ ถ้าใครมีแผ่นกรองก็ใส่แผ่นกรองลงไปในนี้ได้นะคะ ปิดฝาให้แน่นค่ะ แล้วก็วางบนเตาเลยนะคะ เตานี้เราเปิดความร้อนไว้แล้วนะคะ ก็รอประมาณแค่ สามถึงห้า นาทีก็ได้แล้วค่ะ มาแล้วค่ะ น้ำกาแฟของเราไหลแล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็ลดไฟลงค่ะ เป็นไฟกลางนะคะ หรือว่าใครจะปิดไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้เดินปิดไฟไปเลยค่ะ เพราะความร้อนยังอยู่นะคะ โอ้ย ความร้อนร้อนเยอะนะเนี่ย โอเค ปิดฝาไว้ค่ะ อันนี้ชาเขียวนะคะ ที่เราชงจาก Moka Pot นะคะ ก่อนใช้เดือนก็จะนำมากรองเอากากออกแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีแผ่นกรองก็ใช้แผ่นกรองได้ค่ะ แต่ว่าเดือนจะไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่ามันช้านะ เราก็ใช้วิธีการกรองแบบนี้เอา กากก็จะมา ประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะ นะ
ใจเย็นอยู่กินถึงเย็นเลย กินถึงเย็นเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นเบสชาในการทำชาเขียวนมนะคะ ถ้าเพื่อความเข้มข้นเราก็ไปแช่เย็นไว้หนึ่งคืนก็ได้ค่ะ